เฮ้ยแกพี่เท่านั้นสิ
อุ้ยหล่ออ่ะ
หล่อมากเลยอ่ะ
ไปขอเบอร์แก
แกไปขอเบอร์เลยแกอ่อยๆหน่อยนิดนึงแก แต่ไปยืนอ่อยเลยแก
ไปไหนแล้วไปไหนดีอ่ะ ไปไหนอ่ะฮะเย็นนี้ เฮ้ยสรุปพิมได้หอยังอ่ะโหยยังไม่ได้เลยสงสัยต้องมาอยู่หอปามี่ก่อนอ่ะ
มึงหลบก่อนรอเพื่อนก่อน
อืมหอวานาลินอ่ะพลอย
อ๋อเออ อยู่กันสองคนไม่มี roommate เลยแก
มึงอยู่กันสองคนเหรอ
อืมสนใจไม่อยู่เปล่า
ไม่เป็นไรแหมรู้จักกันมาตั้งนานแล้ว
อืมบ้าเขิน
ชวนเพื่อนไปกินเหล้ากัน
จับไปดิแกคืนนี้ห้องเราว่าง
ได้
หนุ่มๆนะแกผู้หญิง
เฮ้ย พวกแกคืนนี้มีใครว่างปะ
จะไปไหนอ่ะ
ฉันจะชวนไปห้องฉันกับปามี่ใช่ ไปปะ
ไปทำอะไรกันอ่ะ
กินเหล้าสิ อู้
โหอนามัยมากเลยอ่ะ
ทำกินไข่ลวกอ่ะ
ฮะ
แดกเช้าเหมือนกันน่ะ
เฮ้ยไปป้ามีใครไปมั่งอ่ะ
กินไส้กรอกดีกว่าเป๊ก
ไปปะ เออไปดิ
ไปไหนอ่ะ
วานาลิน
อันนี้คือนี่คือถ่ายอยู่ใช่ไหม
ใช่
หรอ
Mix by ดี เจ อโนริมิก
ทำไมมันข้ามเร็วแล้ววะ
เออไปแล้วนะ
เฮ้ย
เออเออ
กลับดีๆนะ
ไป เออบาย
อะไรเนี่ย พิมพ์อะไรของแกเนี่ย
ปัง
อะไรของแกเนี่ยฉันไม่ใช่ผู้ชายนะอย่าเอามึงไป
รักแกนะเว้ย
อืม ฉันรู้ว่ารักแกแบบนี้ไม่โอเคแก
ปัง แกวันนี้ไปไหนดีอะ
ฉันว่าจะไปสยามไปป้า
ไปหาผู้ชายดี
ไม่ไป
โอ้ยแกอะไรก็ไม่รู้อะอะไรนะ
อืมร้อนนะแก ร้อนนะแก
ตอนอยู่ไหนอะ
อะไรนะ
อืมไม่ไหวร้อน
รอเหรอ
ว่าไงแกพิมพ์
มาหาฉันหน่อยดิ
มีอะไรมาตามฉันตรงนี้
มานี่หน่อยดิ
ไปไหนกันน่ะ
เป็นไรแกหน้าตาดูหน้าตาดูเครียดอ่ะ
ไปไหนเดียไปด้วยได้ปะ
ฮะ
ไปด้วยได้ปะ
มานี่ แก
โอ้ยอะไรก็ไม่รู้
แก
หืม
สองเดือนแล้วนะเว้ย
สองเดือนอะไรอะแก
มินฉันไม่มา
จริงปะเนี่ย
จริง
แกเครียดหรือเปล่ามันเลยไม่มา
แก
อืม
ฉันว่า แกซื้อที่ตรวจเถอะ
แกให้มาซื้อเนี่ยนะ
อืม
บ้าแก ฉันเป็นผู้ชายนะฉันไปซื้อ
มันต้องตรวจแกสองเดือนแล้วนะเว้ย
ก็ได้แกแบบฉันซื้อให้ตอนเย็นนะ
Sorry, the number you have dialed is not in service at this time.
แก ฉันท้อง
แก ดูทางนู้นดิ มึงมันท้องป่องหรือเปล่า
เออน้องมันคนท้องเลยอะแกดูดิ
เฮ้ยมันกินเยอะวะ
มันอ้วน
ไม่ใช่
มันแดกเยอะหรือเปล่าหรือมันท้องแล้วว่าท้องแน่เลยเอ้ยวันนั้นฉันเห็นดึกวิชานี่แหละแก
มันเหมือน
โอ้
เฮ้ย
ใช่ไหม
ถึงมาเรียนได้เลยอะเออ
ไม่ ก็ท้องก็แอบใหญ่นะว่าแบ
สองเดือนได้ปะ
ไม่ได้สองเดือนหรอกประมาณเดือนเดือนนิดๆละมั้ง ใช่ไหม
ยังมาได้อีกอ่ะโอ้ยใส่ชุดนักเรียนด้วยทำไมไม่รู้บ้างเหรอว่ามันแบบว่าท้องอ่ะ
หรอ
ไม่รู้ว่าเพื่อนรู้เหรอ
เฮ้ยมึงช่วงนี้กูว่าพิมหายไปนะเนี่ย
กูก็จะถามมึงว่ามันไปไหน
มึงโทรตามดิ
กูโทรหาทุกวันไม่เคยรับสายเลย
ไม่มีเบอร์มันอ่ะ
ปาล์มอ่ะปาล์มกูโทรหาก็ไม่รับ
ไม่รู้เป็นอะไรกันหรือเปล่า มันเป็นอะไรหรือเปล่า
ไอ้โมมึงรู้ว่าไปไหน
ไม่รู้ถามเลยดิมันไปไหนอะรู้ป่ะ
มันท้องอะมึงเห็นว่าเห็น
ใครบอก
ท้อง กูไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันท้องนะแต่ไม่ผิดอะแม่มันบอกกู
มึงอีบ้า
ไม่รู้มันกลับมันกลับไปกับหาแม่มันแล้ว
จริงเหรอ
ไม่บอกกูเลยอะ
เออกูอายมึง
ไม่บอกเลยอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะมึงแต่ว่ามันมันท้อง
มึงแน่หรือเปล่า
แน่มั่นใจมากมันท้อง
ไม่ท้องอะไรไม่ปลา อยู่ด้วยกันตลอด เดี๋ยวคนอื่นได้ยิน
ฝันนั้นมีแต่ก็เหมือนไม่มีวัน